ก่อนที่เราจะเอาตับไปทอดในกระเทียมพริกไทยนะคะเพื่อนเราก็จะเอาชิ้นตับไปลวกในน้ำร้อนเดือดๆนะคะ ซึ่งใส่เกลือลงไปนิดหน่อยนะคะ เพื่อให้เขาเกิดความตึงตัวนะคะ แบบนี้นะ แล้วก็สไลด์เป็นชิ้นพอคำนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำ เมนูที่เรียกว่า bacon and liver นะคะ ซึ่งสืบเนื่องมาจากการที่เราไปทานอาหารที่ร้านฟินิแกนเนาะ แล้วติดใจในรสชาตินะคะ ก็เลยมาลองทำทานดูนะคะ ใส่กระเทียมลงไปเพิ่มความหอมนะคะ ส่วนเบคอนนะเราก็เอาไป อบในหม้อลมร้อนนะคะ สีสันสวยงาม แล้วก็ยังมีมันบดนะคะ ทานคู่กันนะคะ ผักลวกนะคะ สีสวยงามนะคะ ผักลวกใส่เกลือลงไปนิดหน่อย แล้วก็มีหอมหัวใหญ่นะคะ ไปผัดกับเนยนะคะ หอมมากๆเลยค่ะ มันบดนี่ก็ได้แล้วนะคะ สุกแล้ว แล้วเดี๋ยวเราจะมา ใส่เกลือเนยแล้วก็ชีสนะคะ แล้วก็นมสดนะคะ ผสมลงไป แล้วก็มิกซ์ทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ก็จะได้มันบดแสนอร่อยของเรานะคะ ทำไม่ยากนะคะ เมนูเป็นเมนูฝรั่งนะ แต่ว่าเราทานแล้ว บางเมนูเราชอบ เราก็เลยนำมาทำทานเองที่บ้านนะคะ ซึ่งก็ทำง่ายๆเนาะ
มาจัดจานกันเลยค่ะ
ค่ะ bacon and liver นะคะ
ค่ะ เบคอนก็อบไว้ให้สีสวย
น่าทานมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตับมีกลิ่นหอมกระเทียมพริกไทยค่ะ รสชาติดีนะคะ แอบชิมไปนิดนึง <laughs> แล้วก็ผักลวกนะคะ ค่อนข้างสุกเลยนะคะ ลวกแล้วเราก็ไปแช่ในน้ำเย็นนะคะ ก็จะได้ผักที่นุ่มกรอบนะคะ ทานคู่กับ น้ำสลัดนะคะ <coughs> ก็เป็นอีกเมนูนึงนะคะ ที่แนะนำเพื่อนๆนะคะ ลองทำทานดูง่ายๆนะคะ มีประโยชน์ ค่ะ แล้วก็ยังมีมันบดนะคะ ที่เราบดไว้เรียบร้อยแล้ว จะท็อปปิ้งด้วยน้ำเกรวี่นะคะ หรือ จะเอาไว้ราดตอนเวลาเราทานก็ได้นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ bacon and liver นะคะ สีสันน่าทานไหมคะ มาทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆ